สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 49 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมราคาองค์ละ200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่1เลยนี่ องค์นี้น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนไหมเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจชื่อรุ่นเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย เขาน่าจะเรียกว่ารุ่นฟ้าคำลนไหมเนี่ย นะครับ เนี่ย ว่าน่าจะใช่นะรุ่นเนี้ยรุ่นฟ้าคำลนครับผมเนี่ย รายการที่1นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์แรกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนนะ เนี่ยครับ จะเป็นพิธีเดียวกับ รุ่นปืนแตกนะพี่นะเนี่ยครับผมน่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนนะรุ่นนี้ นี่องค์นี้หมายเลข1นะครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลข1ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข2จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรนี่ ได้เดิมๆมาแบบนี้เลยนะปี2514ครับผมแล้วเขาก็เลี่ยมทับเลี่ยมพลาสติกทับเข้าไปนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมด้านในเขาจะมีกรอบอยู่แล้วนะเนี่ย เป็นล็อกเก็ตเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยเป็นปี2514นะครับผมนี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรนะครับนี่องค์นี้รายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3รายการที่3นี่จะเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่หมุน อายุ109 ปีครับผมนี่ ครับ เหรียญนี้รายการที่3ครับผม นี่ครับอายุ109 ปีเลขโค้ด112นะ นี่วัดบ้านจานนะครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลข3ต่อไปเป็นหมายเลข4หมายเลข4นี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะจะเป็นเขาเรียกแจกเหรียญแจกชาวเขานะพี่นะนี่ ครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่9นี่ เรียกเป็นเหรียญรุ่นแจกชาวเขานะเนี่ยเหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะครับ นี่จะมีเลขโค้ดอยู่นะครับนี่เห็นไหม นี่จะมีเลขโค้ดอยู่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข4ต่อไปเป็นหมายเลข5หมายเลข5นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างโรงเรียนปี09นะครับผมนี่ เหรียญนี้หมายเลข5ครับผม เป็นรุ่นสร้างโรงเรียนปี09ครับผม นี่ครับเหรียญนี้หมายเลข5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหมายเลข10นี่เหลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อสด วัดปากน้ำครับผม นี่ ตรงนี้หมายเลข6นะพี่นะเมื่อกี้คล้ายๆผมบอกหมายเลข10หรือเปล่า <laughs> อันนี้หมายเลข6นะพี่นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลข6ครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำต่อไปเป็นหมายเลข7หมายเลข7นี้จะเป็นเสือไตรมาสอะผมไม่ทราบนะพี่นะว่าที่ไหนอะ เนี่ยเป็นเสือไตรมาสแล้วก็มีโค้ดสาราแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย ตรงนี้หมายเลข7นะพี่นะ นี่ นี่ครับ18นะพี่นะเนี่ย ไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่นะเนี่ย เสือไตรมาสนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข8หมายเลข8จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับผมจะเป็นรุ่น100 ปีหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะ เหรียญนี้หมายเลข8นี่ครับ เป็นรุ่น100 ปีหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับผม200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นหมายเลข9หมายเลข9นี่จะเป็นพระรอดอะไรนะ วัดมหาวันแม่เนี่ย ลำพูนครับผมเนี่ย พร้อมเรียมมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ เป็นพระรอดนะครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข9ครับผม นี่ หมายเลข9ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยหมายเลข10นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อกลวย หมายเลข10ครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลข11จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่แหวนนะนี่เขาเขียนที่ถุงไว้เลย หลวงปู่แหวน นี่ได้มาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข11ครับผมนี่ ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะอัดไปอัดมาเบอร์นะพี่นะ <laughs> 7 8 9 10องค์นี้หมายเลข11รูปหล่อหลวงปู่แหวน แจ้งเลขผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะนะแจ้งชื่อพระก็ได้ครับผมโทรมาปิดกับผมนะแจ้งชื่อพระก็ได้ว่าพี่ๆอยากปิดพระ องค์ไหนนะพี่นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นหมายเลข12หมายเลข12จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่สมเด็จหลวงพ่อแพรเป็นเนื้อโลหะนะครับนี่ องค์นี้หมายเลข12นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข12นะครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็น ขุนแผน ขี่หงพายอุ้มกุมารหลวงพ่อกวยครับผมนี่ หมายเลข13นี่เป็นเนื้อดินนะพี่นะเนี่ย เนื้อดินนะเนี่ย ด้านหลังนี่จะเป็นเขาเรียกลายผ้าลายอะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับ นี่องค์นี้ หมายเลข13ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นหมายเลข14รูปหล่อหลวงปู่ทวด ก้นลายเซ็น นะครับ หมายเลข14ครับผมองค์นี้200 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นวัดพระโคะหมายเลข15นี่รูปหล่อหลวงปู่ทวด ร้อยองค์วัดพระโคะนะ นี่ นะครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นหมายเลข16จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่หลิวนะพี่นะนี่เป็นปี36เป็นรุ่นแซยิดนะครับผมนี่ เป็นรุ่นแซยิดเป็นพระเนื้อผงนะครับนี่ หลวงปู่หลิวครับผม หมายเลข16นะด้านหลังจะเป็นเตาแบบนี้นะครับผมนี่เป็นรุ่นแซยิดปี2536ครับผมนี่ ครับ200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยหมายเลข17ครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข17นะครับ นี่ นี่200 บาทครับผมหมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวง เขาเรียกพระอาจารย์ลีนะพี่นะหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะ นี่ หมายเลข18นะครับเหรียญนี้นี่บางเลยนะเนี่ย ดูดิเหรียญบางเลยนะครับ นี่สภาพใช้มานะ นี่ หลวงพ่อลีวัดอโศการามนะพี่นะ นี่ นะครับ เหรียญนี้หมายเลข18ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหมายเลข19เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี2512นี่ครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปหมายเลข20ครับผม นี่รุ่นสร้างมณฑปนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข20ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข20ต่อไปเป็นหมายเลขที่21เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสี เป็นปี2523ครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี2523ครับผมนี่ ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่21ต่อไปเป็นเหรียญกระสาบนะพี่นะได้มา2เหรียญหมายเลขที่22นี่เป็นเหรียญกองกระสาบนะ ไม่ออกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ได้แล้วครับ นี่เป็นเหรียญรัชกาลที่9นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญกองกระสาบแบบนี้นะครับนี่ วัดอรุณนะออกวัดอรุณ ปี2ล่าสุดนี้2539นะนี่ได้มา2เหรียญนะเหรียญนี้หมายเลขที่22นะครับเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม นี่เป็นเหรียญกองกระสาบแบบนี้นะ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่22นะ นี่ตรงนี้หมายเลข22ชอบใจเหรียญไหนก็แจ้งได้นะพี่นะ นี่ ต่อไปเป็นหมายเลข23ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเป็นกองกระสาบเหมือนกันได้มา2เหรียญ แต่เหรียญนี้จะไม่เหมือนกันนะเนี่ยนี่เหรียญนี้เป็น ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ นี่ผมก็ไม่ได้ดูนะผมเห็นกองกระสาบผมก็หยิบมานี่ คนละหลังคนละแบบกันนะ นี่เหรียญนี้หมายเลข22สำหรับเหรียญนี้หมายเลข23ครับผม นี่ไม่ได้ดูจริงๆครับผม เห็นเป็นกองกระสาบเหมือนกันก็เลยหยิบมา2เหรียญ นี่ด้านหลังอาจจะเป็นแบบนี้นะ นี่ ปี2539นะครับผมนี่ เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นหมายเลข24 24นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะพี่นะ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหมายเลข24นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลข24ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหมายเลข25นี่ ปิด ตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผม นี่ หมายเลข25ครับผมนะครับ200 บาทครับผมหมายเลข25ต่อไปเป็นหมายเลข26จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ นี่เป็นงาน เททองหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะพี่นะ นี่ วัดบุไผ่นะบ้านไร่วงเล็บ เป็นวัดบ้านไร่2นะครับนี่วังน้ำเขียวนครราชสีมาปี2557นะเหรียญนี้เหรียญสวยนะ เหรียญแบบว่าหลวงพ่อคูณนั่ง เนี่ยดูดิ เนี่ยเหรียญสวยนะครับเนี่ยดู เนี่ย เขาแกะบล็อกได้สวยมากเลยนะเนี่ย เลขโค้ด259นะ เนี่ยครับดูครับ เนี่ย เนี่ย หล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะ นี่วัดบุไผ่วงเล็บบ้านไร่2นะครับปี2557นะ นี่ครับเหรียญสวยนะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลข27นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข28จะเป็นพระพุทธเจ้า ในวิหาร นี่เป็นเนื้อดินนะเป็นหลวงพ่อกวยครับผมเนี่ย องค์นี้หมายเลข27นะ นี่ครับ เป็นเนื้อดินนะพี่นะ หลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ เนี่ย หลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลข27ต่อไปเป็นหมายเลข28ได้มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะ28วัดปากน้ำภาษีเจริญปี25เป็นพระของขวัญรุ่น108ปีนี่108ปีพ.ศ. 2535นี่ อันเนี้ยคือได้มันเป็นแบบนี้มาเลยนะเนี่ย ดูดิ ได้เป็นชุดแบบนี้เลยเนี่ยแบบว่า พร้อมใส่เลยนะ นี่ครับ นี่ อันหน้านี้จะเป็นหลวงพ่อสดนะนี่ วัดปากน้ำนะรุ่น108ปีนะครับ นี่เห็นไหม นี่ไม่ต้องไปหาตลับใส่ไม่ต้องไปหาแหนบเลยนะนี่ได้มาเป็นชุดแบบนี้เลยครับผมไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนี่ ได้มาแบบนี้เลยนะ200 บาทครับผม หมายเลขที่28นี่28 200 บาทครับผม28ต่อไปเป็นหมายเลข29 29 30ได้มาคู่กันเป็นเหรียญเขาบอกว่าเป็นเหรียญการบินไทยนะพี่นะครบรอบ20 ปีการบินไทยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะปี39นะครับผมสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการบินไทยนะ ได้มา2เหรียญเลย เหรียญนี้หมายเลข29ครับผมนี่ เหรียญสีทองทองแบบนี้นะนี่ด้านหลังก็จะเป็นตาการบินไทยแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ นี่อาจจะส่องยากหน่อยนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นการบินไทยแบบนี้นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข29ครับผม200 บาท นี่ในบ้านๆมาเลยครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข30ก็รุ่นเดียวกันครับผมในรุ่นเดียวกันเลยได้มา2เหรียญ ชอบเหรียญไหนก็แจ้งหมายเลขก็ได้นะพี่นะ นี่ นะครับ นี่รุ่นกูให้มึงออมทรัพย์นะพี่นะ นี่ครับ นี่เป็นปี 39นะนี่เหรียญก็ตรงรุ่นนะครับผมนี่ ปี 39ครับผม200 บาทครับผมหมายเลข30ครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ